ครับก็แมลงก็ไม่เคยกินเลย
ไม่กลัวครับแมลงอะไรก็ได้ เอาคนมาผิดคนหรือเปล่าเนี่ย กินได้ทุกอย่าง
อืม ผมมันไม่รู้ว่ามันสไตล์ผมก็จะ happy
ไม่ได้พูดกับใครเลย ผมมันก็กินอย่างเดียวอ่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ The Common ทองหล่อนะคะซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมาก เพราะว่าเรามีเชฟจากฝรั่งเศสหนึ่งมิชลินดาวนะคะ มาอยู่ที่นี่ด้วยเชฟ Jean Marc เป็นเจ้าของร้านอาหาร L'Alycastre ในปารีสนั่นเองนะคะ ต้องมาดูกันดีกว่าว่าเชฟของเราจะ creation สร้างสรรค์ศิลปะอาหารจากผงดักแด้ไหมอีรี่ Kokoonic ได้ยังไงบ้าง ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเร็ว มาแอบดูกันในครัวดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้าง ตอนนี้เราอยู่กับเชฟนะคะ
So the pear and the fennel are cooking
อืม yeah
slowly. So we need to be patient.
okay
We need to wait fifteen minutes. And after fifteen, fifteen, one five,
fifteen minutes one five yeah
one five,
uh, how do you say in French?
quinze,
La quinze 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 minutes oui oui
quinze, quinze minutes, quinze minutes. So we need to wait, uh, fifteen minutes.
très bien
And after we check with a knife.
ค่ะตอนนี้เรากำลังเอาลูกแพรนะคะ ไปต้มกับ fennel แล้วนี่มาคลุกรวมกันปุ๊บเนี่ย เราทำเรียกว่าเป็น confit นะคะ อันนี้ก็จะเป็น relish นะคะ เหมือนตกแต่งข้างบนแต่ก็จะมีโปรตีน อุ้ยเนี่ยเนี้ยทำยากมากเลย ซึ่งแบบมันบางมากอยากให้เห็นว่าแบบ it's beautiful มันสวยงามมาก ต้องใช้เวลาต้มประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยว สิบห้า นาทีหลังจากนี้เราจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูที่หลังกันดีกว่าค่ะ ตาดา ขอมา present สินค้านิดนึงนะคะว่าเราจะปล่อยตัว Erie Rocket to the Moon เลยนะคะ ก็เป็นขนม snack ที่มีโปรตีนจากดักแด้ไหมอีรี่ซองนี้เท่ากับมีโปรตีนทั้งหมด สาม กรัม เรามีทั้งรสปลาหมึก แล้วก็มีรสชีสนะคะ ซื้อขนมได้ที่มีวิลล่าโกเมมาร์เก็ตนะคะ แล้วก็online shop ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดหรือ Shopee หรือ Lazada ก็คือเอาหมดเลยนะคะพลอยจะ launch ทุกช่องทาง Kokoonic จะต้องปังปุริเย่นะคะ ปีหน้า แต่ตัวนี้เป็น product ที่จริงๆ ตั้งใจนะคะ launch ก่อนเลยนะ แต่ว่าเราจะไปเปิดตัวบน <laughs> ทำไมพี่ต้องทำเสียงนี้ เราจะไปเปิดตัวบน indiegogo dot com นะคะ โปรตีนตัวนี้ก็คือกินชงดื่มปุ๊บแข็งแรงนะคะ เพราะว่ามีโปรตีนถึง สามสิบ กรัม แต่เบื้องต้นเนี่ยเมืองไทยยังไม่ได้กินนะ ก็จะต้องให้ต่างชาติกินก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะมาเปิดตัวในเมืองไทย โอเคค่ะ แล้วเราเจอกันข้างในต่อกันดีกว่า บ๊ายบาย เอาวันนี้เราอยู่กับ guest สุดหล่อของเราทั้งสองท่านนะคะ มาดูดีกว่าว่าอยู่กับใครบ้าง
หมูครับก็ทำพวกบริษัทสตาร์ทอัพครับผม
ค่ะ ปาล์มสุดหล่อของเราทำอะไรคะ
ผมก็ขายรถ รถบรรทุกครับ
แต่เดี๋ยววันนี้ก็คือจะพา guest สองท่านนะคะ ไปชิมอาหารจากเชฟนะคะเชฟ Jean Marc นะคะ ตอนนี้ก็กำลังวุ่นกับการพูดอ้าว
<laughs>
Hi
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ย Bonjour. เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะอร่อยไหมคะได้ตามไปดูเลยนะคะ เจอกันค่ะ เมนูแรกพร้อมแล้วนะคะอยากให้เห็นหน้าตามากเฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ดูดีมากดูดีมาก
ดูดี
เป็นไงแต่ละคนเมนูแรกชื่อว่า
มันอยู่ตรงไหนฮะ
Silk Lace Foie Gras นะคะ ก็เป็น tartelette ตัวนี้ข้างในก็มีแบบโปรตีนข้างในเต็มไปหมดเลย
อืม ถ้าไม่บอกมันก็ไม่รู้เนาะว่ามันมี
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มีส่วนผสมอยู่
อืม
อย่าอย่าอย่ายังไม่กลืนเลย
รสชาติอยู่
อร่อยครับ <laughs> ไม่ไม่อร่อยจริงอร่อยจริง
พี่ปาพี่ปาพี่ปามลอง
อร่อยครับ
หน้าตาก็สวย
ดีมากรสหน้าหน้าตาดูไม่ออกว่ามันมีส่วนผสมก็คือทุกอย่าง perfect
รู้สึกไหมว่ามีแบบเหมือนความเป็นแมลง พอกินปุ๊บพอได้ได้กลิ่นแบบมันพุ่งขึ้นมาเลยอะรู้สึกไหม
เอาเหรอ
ไม่เห็นรู้สึกเลย
เออ
คือผมไม่รู้สึกไง
ไม่รู้สึกเหรอ
อืม
ผมไม่รู้ว่ารสชาติแมลงมันเป็นไงรู้ว่ามันอร่อยดี
นี่ นี่พลอยเลือก guest มาถูกคนไหมเนี่ย
เออ
ลิ้นจระเข้ทุกคนเลย ร่างกายคนเรานะคะ ต้องการโปรตีนต่อมื้อหนึ่งเนี่ยประมาณ สามสิบ กรัมอืมใช่
อืม
แล้วจานนี้ก็มีถึง สิบเก้า กรัมแล้วนะคะ
นี่เพิ่งจานแรกนะ
จานแรกโอ้ยยังมีอีกเต็ม
ยังมีไปอีกวันนี้เราจะได้โปรตีนเกินไปเลยวันนี้อืมอืมหน้าตานี่จานแรกผมให้เก้าเต็มสิบครับผมอ่านะครับเพราะว่าเผื่อไปนิดนึงเผื่อมันมีจานหลังแล้วมันสวยกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่มีให้ขึ้นไปนะแต่ว่าหน้าตาสวยจริงๆอ่า
วันนี้ก็คือบินได้เลยเนี่ย
อืมอืม
ทีนี้ถ้าถ้ารสชาติใช่ไหมรสชาตินี่เชฟอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าผมว่าอันนี้ แปดจุดห้า อ่าก็เหมือนเดิมครับก็อร่อยนะครับแล้วก็เผื่อไว้ครับเผื่อมีจานอื่นที่ถูกใจกว่านี้นะครับก็จะได้มี ให้ให้ใส่เพิ่มขึ้นไปครับเฉพาะที่พลอยบอกบอกว่าได้โปรตีนไป สิบเก้า กรัมใช่ไหมจากอันนี้จากที่มื้อนึงต้องการ
อืม
สามสิบ อันนี้คงต้องให้ สิบ ละ nutrition เพราะว่านี่เกินครึ่งไปสำหรับนี่นะมื้อหนึ่งแล้วนะนะครับผม
อืม
พี่ปามว่าไงครับ
ให้ให้
เจ้าของนั่งอยู่ตรงเนี้ย
criticize หน่อยเหมือน Gordon Gordon Ramsay นะให้มันแบบ
เอาเลยเอาเลย อืมเอาเอาเอา
แรงๆหน่อยนะ
อ่าได้ได้
แปดแล้วกันนะครับเพราะว่ายังมีอีกสองมื้อที่ต้องลองรสชาติก็อ่ะแปดจุดห้าครับ
ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะเกินครึ่งก็ก็เกินมาตรฐานชายไทยแล้ว
ผ่านผ่านผ่าน
ไม่ใช่
อันนี้อันที่สองนะครับชื่ออะไรนะครับอะไรนี้
ใช่ โคคูนแซลมอนค่ะ
โคคุนแซลมอนโอเค
อ่า
อันนี้นะก็จะเป็นแบบแซลมอนใช่ป่ะแล้วข้างบนก็จะมี crust ซึ่งซึ่งเดาได้เลยว่าบน crust เนี่ยก็คือมีการใส่โปรตีนของเราไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผม
แซลมอนอะไรอ่ะ
อืม
อืออีกแล้วอ่ะ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมพี่
อร่อยครับอร่อยครับ
มามาพี่ปาล์มตามมาแล้ว
ทุกคนลองทุกคนลองชิมดูครับ
เมนูนี้นะคะก็ใส่ผงโปรตีนไหมอีรี่เยอะมาก ไม่น่าเชื่อว่าอยู่แค่นี้เราใส่ไปถึง ยี่สิบหก กรัมนะคะต่อจาน
โห
แบบคือมันละลายเนาะคือพลอยกินเองก็ยังไม่ไม่แทบไม่ได้รสอะไรเงี้ยมัน
ไม่รู้สึกเลยครับ อืม
หายไปกับ herb หายไปกับสมุนไพรแล้วก็ละมุนนุ่มนุ่มลิ้นมากเลยหรือว่าไงคิดว่าไงคะ
จานแรกสิบเก้าจานนี้ยี่สิบหกนี่ได้ไปสี่สิบกรัมแล้วนะครับวันนี้นะครับสำหรับสองสองจานนะครับ
เออ
ผมยังไม่ไม่คอมเมนต์เลยว่ามันอร่อยมากจนจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> นี่เร็วเร็ว
พอไม่ได้พี่ปา
เออเร็วมากเร็ว
ตลอด
ล์มหิวอ่ะ
เร็ว
มาก
พี่ปาล์มหิว
ตลอด
อันนี้เอาไปเลยครับจานนี้ผมให้ เก้าจุดห้า
อีกจุดห้าอยู่ที่พลอยอะ
君の虜になってしまう。
ฮะ หน้าตาผมก็ผมว่ายังเบสิกอยู่ก็ให้สักแปด
สำหรับผมก็เหมือนกันดีแล้วที่เมื่อกี้นี้เหลือที่ไว้ให้เก้าใช่ไหมอันนี้จะได้ลอกพี่ปาล์มอันนี้ให้ เก้าจุดห้า เหมือนกันอ่าหน้าตาก็ลอกเหมือนกันครับอันนี้ให้แปดนะครับผมครับผม
อืม
ตัวหน้าตาพลอยเฉยๆ แต่รสชาติเขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าแบบไอ้ส่วนที่เป็น crust ทำออกมาได้ได้ดีมาก บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ที่เราไม่รู้สึกถึงความเป็นไหมอีรี่เลย เพราะบางคนอาจจะแบบไม่ได้ชอบกลิ่นแมลงไง
อืม
อย่างส่วนตัวถามจริงว่าทำเป็นคนทำเรื่องไหมอีรี่เอง แต่ก็กลิ่นมันก็สะท้อนอารมณ์เราเหมือนกันอะไรเงี้ยหลายๆครั้ง
อืม
อืมเพราะนั้นแบบการที่สามารถ blend เข้าไปได้เนี่ย แล้วก็ละมุนขนาดเนี้ยเพราะว่าเออโอเคชอบชอบชอบ
อันสุดท้ายเป็นเป็นขนมหรือเปล่าครับอ่าเดี๋ยวลองดูว่าถ้าอยู่กับขนมเป็นไงอันแรกอันที่สองนี่รู้สึกว่าเออเวลามันเป็นเรียกว่าอะไร มันเป็นอาหารแบบเนื้อเนื้อใช่ไหมคาวๆอะไรเงี้ยมันไปกับไปกับผงมิลลี่ของเราแล้วก็เดี๋ยวลองดูตรงขนมลองดูตรงขนมเป็นยังไง
มื้อนี้นะคะเราก็มีของหวานที่ชื่อว่า Eerie Nest Chocolate ก็คือเป็นรังเลยนะคะ มาเป็นรัง ไม่น่าเชื่อว่าเราใส่โปรตีนไหมรี่ไปนะคะ เราใส่ปริมาณกรัม weight เนี่ยที่ ห้าสิบ กรัม
อืม
เราได้โปรตีนกลับมาในนี้ให้ทายสิเท่าไหร่
ก็สามสิบสองใช่ไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้แม่นมากเลยครับ
แม่นมากคุณตาเห็นเลยค่ะ
ยี่ไปไป
แล้วก็สามจานรวมกันเจ็ดสิบสองกรัมนะ
โอ้โห
วันนี้ก็คือเราแบบว่าบัฟ
เออ
พอละ
มากเลยนะเพราะความยากของการทำธุรกิจแมลงอีกอันหนึ่งก็คือ การทำให้คนเรารู้สึกแบบไม่กลัวเรื่องเนี้ยคนกลัวน้อยลงอะไรอย่างงี้ด้วยพี่ปาล์มคิดว่าไงพี่ปาล์มหายกลัวแล้วมั้งเนี่ยพี่ปาล์มไม่กลัวอยู่
อืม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  อ่า
ไม่ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วแล้วก็อืมมันเป็นเรื่อง
แล้ว อืมชายไทย
ที่ที่ดีเพราะว่าเราได้หา resource
อืม
intake ให้เข้ากับร่างกายของเรา
อืม อืม
เออ
ตัวของเราให้ดีขึ้นสุขภาพก็จะดีขึ้นกินแบบสดๆมีไหมแบบชิ้นสดๆอ่ะ
อืม อ่า ลองเออลองลองนิดนึงเลย นี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้
เออ
ก่อนไปทำอาหารถูกไหม
เป็นไงได้กลิ่นหรือยังว่ามันมันมันอยู่ในไอเนี่ย
กลิ่นแมลง รู้ว่ากลิ่นแมลง
อ่ารู้แล้วใช่ไหม
อืมก็ได้กลิ่นครับแต่ก็ไม่รู้ว่ากลิ่นแมลงเพราะไม่เคยไปดมแมลงนะ
ตกใจไหม
ยังไงครับ
ใช่
ก็ถั่ว
โอเคไม่ได้หรอ I'm so surprised
ได้
อืมดูดิ
กินอีกคำหนึ่งใหญ่กว่าเดิมดีกว่าอืม
เฮ้ยรู้สึกจริงเหรอ
ชิวๆเลยครับอืมใช่ใช่อืม
แต่
เหมือนขนมเลยอ่ะจริงเขาจ้างผมมาให้กินหมดเลย
เออ
พูดเล่น
วันนี้ก็ถือว่าอิ่มท้องไหม
ใช่
อิ่มอิ่มเลย
อิ่มท้องอิ่ม
สนุกด้วยสนุกด้วยได้ความ
อิ่มพอดีเลย
ท้อง
รู้ด้วยแล้ว
ก็
เออความรู้เยอะ
ก็แล้วก็เปิดโลกต่อไปนี้จะไม่กลัวโปรตีนจากแมลงอีกต่อไป
ก็ จริงเหรอก่อนหน้านี้เราเรากลัวนิด
เออ
ก็
นึง
ไม่ได้ลองไงใช่ไหมแล้วก็ผมว่าพอมาลองรู้สึกสบายๆแล้วก็พอฟัง
เออเออ
story ที่พลอยเล่าว่าแบบอ๋อมันมีที่มาที่ไปแล้วก็โปรตีนก็เป็นเกรดที่ดีกว่าอันอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อย่างวันนี้คือพลอยก็จะรับเชิญเชฟต่างๆนะคะที่เขาแบบเก่งในเรื่องการทำอาหารแล้วก็
อ่า
create เมนูใหม่ๆเนี่ยมาทำร่วมกันวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Jean Marc ด้วยนะคะ Thank you so much
Thank you for cooking for us.
ครับ
Thank you so much for being here. ขอบคุณทุกๆคนมากๆ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะแล้วก็
ผม
ครับ
ขอฝาก Kokoonic ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้เราก็จะเริ่มปล่อยตัวทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ในกูเม่วิลล่าต่างๆด้วยนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ